วันนี้มันได้จังซี่นี่ใกล้ครึ่งกันเลยนี่บ่เอาหลายปล่อยไปเลยเนาะเห็นออก
ครับว่าปล่อยไปแล้วผมลงไปแล้ว
เออเห็นหลายช่องอยู่
ครับ
ได้พูดละหาสิบวิว
ห้องใหญ่วันลงซื้อดอก
ใส่ใส่ตัวไหนคันแม่นปล่อยไปแล้ว มันถึกรถนี่จังได
นี่เอาหัน
ฮะสูตรได้อีกบัดหึ
โอ้ยหลายโพดสูตรเลข
บ่
สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
มีสูตรว่างันเจ้าเจ้าของเอาไปซื้อถือรถ
ครับ อืม
นี่บานนี่มากสิละ
สูตรเมื่อบัดนี้งวดนี้เห็นบ่
นี่จับได้ไหมงวดนี่
อืม
ปล่อยไปเลยเนาะ
ปล่อยรถแล้วเนาะ
วานนี้สิปล่อยบนบานนี่
ปล่อยบนบ่
อ๋ออันนี้เป็นล่างบ่ค่ะนี่
อ่าอันซุ่มนี่เป็นล่างมันบ่
มันมาล่างเบิดที่นี่
อืม
ชุดนี้เป็นชุดเล็กล่าง
ซีคูบ่ค่ะนี่ล่างนี่
นี่ล่างนี่สี่คู่นี่
ครับ
อ๋อค่ะ
สี่คู่นั้นเลขล่าง
สี่คู่เท่านั้น
นี่ว่าหันสี่คู่คือกันนี่
สี่ สี่คู่แตก
ครับล่างอย่างเดียว
สี่คู่แตกมันบ่
มันบ่ปล่อย
อืม
ปล่อยอันนั้นอันนี้จ้ะ
ใส่ไอ้ไอ้ตัวขีดเครื่องหมายถือไว้นี่คือหยังนี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อย่าง
ตัวเน้น
มัก
บ่ครับ
ตัวมากเนาะ
คุณพ่อ
สองตัวนี่
เอาง่ายๆว่าเลขซุ้มนี่สูตรล่างมันบ่นี่ที่ที่โชว์อยู่นี่
สูตรล่างมันเข้ากับสูตรนี้ว่าหันถ้าเลขมาศูนย์มีศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าตัวนี้
อืม
จบเลยว่าหัน
โอ้งวดวันหนึ่งเห็นว่า
นี่ว่านี่สูตรยี่สิบเจ็ดคู่
ธรรมดา
<laughs> มากสิละมันวิ่งหกมันนี่บนวิ่งหกนี่
งวดนี้มันมาครับพ่อ
งวดนี่บนนี่นี่
งวดนี้บนวิ่งหก
มันจะมีหกเก้าหกสามหกศูนย์หกสี่ตัวนี้
หกเก้าหกสามหกศูนย์หกสี่ชุดล่างเนาะชุดล่างเนาะ
นี่ตัวนี้ดิ นี่เฮ็ดออกมาเลยนะ
อันนี้ชุดบนหมดนี่
นี่บน
บนวิ่งหกครับ อ่ะผมจดเพิ่มกัน
อ่าเป็นหยังก็วงกลมสองสองตัวสี่ตัวไว้น้ำกันยังไง
เรียกบ่มัก
โอ
เป็น้ตัวร่อง
เรียกว่ามักวงกลมไว้
เดี๋ยวว่าซับเปลี่ยนกันน่าไล่เบิ่งแล้วเนี่ย
โอ้
มันบ่มักสีงวดนี่ <laughs> เปลี่ยนเป็นซุ่มนี่
อืม
บนบนอย่างเดียวนี่
อืมอืม
นี่เรียกบ่มักหรอก
อืม
ขาดมาจากนี่เลยนี่นี่ตัวนี้
อืม
ก็จะออกซ้ำ
กับบ่นี้
อีกเรียกคู่เดียนครับตัวนี้
อืม ล่างมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่ง
นี่ตัวนี้เลยลาง มันออกตารางนี่สูตรนี่
ชุดนี่
ออกตาราง
จะว่าบนนี่มีหกคู่บัดนี้เนาะ
มีหกคู่ให้ตัวนี้
ตัวตัวที่วงกลมไว้นี่กันไว้ปะ
กันก็ได้เพราะว่าเลขว่าสิตัดทิมหลังให้เขียนไว้สิ
อืม กระเทียมมันพลาดเนาะ
งานฟาด
กระเทียมมันจังไดจังหนึ่ง
โดยมากจากตัดเอาเบิดนี่นี่ให้เหลือเท่านี้
อืม คันแม่นสีตัดสีตัดตัวใดออกเลขในหกตัว
ตัดเบิดนี่
เหลือ
เหลือสี่คูณ
เหลือ
ลักหกมันบอกพ่ออ๋อเราหาน้ำตัวหนึ่งอืม
ยังมีหาตัวหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าหานี่ฟันว่าโทรศัพท์มันโทรศัพท์ห่าง
อ่าเป็นจังไดสาเหตุที่ต้องตัดมันออกบ่นี่มันมันเกิดจากหยังไหม
มันบ่มักแล้วมันหลายคู่
โอ้ มันหลายคู่มันเสียเงิน มันเปลียงเงิน
เปลียงเงิน
อืม
แต่ว่าบ่มักมันสิเจอเลขดัง เจอเตี้ยตัวนี้
โอ้ โอ้ ตัดออกให้เหลือแต่หกเก้าหกสาม
นี่ หกเก้าหกสาม
หกแปดห้าสาม
หกแปด ห้าสามตัวนี้
โอ้สมสมมุติว่าตัดเนาะแต่ผู้ใดสิเอาไปเรียนทั้งเบิดก็บ่เป็นหยัง
มันเจอเลขดังเขาเลยเนี่ย เจอเลขดังเขาเลย
อืม
นี่ตัวนี้เลข อันนี้มันก็ออกแต่ล่างเนาะ ตามตามเฮ็ดมาสองศูนย์มาประกบกันมันออก นี่มันเป็นหลักสิบรถ
อืม
ห้าสาม
นี่จังสิ
อืม
มันเป็นหลักสิบรถคือว่าหันอืมก็ได้จังสี่แหละหังหังว่าเอาลง
อืม
วันนี้จังสีเอาลงนี่มันมาจังสีนี่หลักสิบดินี่จะได้จังสี่
อืม
บ่เอาบ่เอาหลายสูตร
งวดนี่
มันมันวุ่นวาย
อืม
ก็แค่สองสูตรมาประกบกันกันแล้วล่าง
งวดนี้เนาะ เด่นวิ่งตัวใดก่อนบน
มันก็ได้จังซี่ หึ
เด่นเด่นตัวใดบน เม็ดเดียว
วิ่งหกเหลือ
เด่นหกเนาะบนเนาะล่างนี่บัด
ล่างวิ่งเจ็ดกับแปดนี่
ล่างมักเจ็ดกับแปดวันนี้มีเลขดับบ่งวดนี้
บ่ว่าเลขดับบ่ห้ามให้หาศูนย์มันออกศูนย์หาซ้ำ
บ่เอาเลี้ยงเลขดับเนาะงวดนี้เนาะเอา
บ่ บ่เว้าเลยว่านี่
เออบ่ดับก็บ่ดับ
บ่มีดับ
ดับมันมีทีดี
อืม
มันออกศูนย์หาเดี๋ยวมัน
อืม
แล้วหาศูนย์มันก็คือเก่ามันตัว
อืม
แดงที่เราเรียกนี่
ตัดบ่ค่ะ
โอ้ล่างกับซีคู่
ช่วงนี้ลงไปได้หมื่นเลี้ยวสิดินี่
อืมได้อยู่
เหมือนตำรวจแล้วเหรอพ่อ
เมื่อด่วนว่าว่าคุณว่าจะไปบ่บ่งกันดอกกระเดีย
อืมให้เขาเจ้ามักสไตล์
หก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 
นี้อยู่ เอาเขียนแล้วบ่เขียนแล้วก็สิได้สรุปได้แต่บัดนี้เนาะ
บ่พลาดจักเสียนะอันนี้เลยสูตรนี่นี่
แต่เก่าติ
ยี่สิบเจ็ดคู่นี่มันจะเจอนี่
เก้าหกสามหก
นี่สี่คู่
อืม
มันเป็นล่างเด่น
อ๋อชัดเจนมันตัวใหญ่บ่พี่น้องคือบ่ลง
มันคือกันเนาะผู้อื่นก็ได้รายอาจารย์เนาะ
เออมัน
มาแต่ละสมองบ่คือกัน
อืมไผมักจั่งใดก็เอาไปตัวเนาะ
แต่มาเบิ่งแล้วมันทับกันหลายดินี่อืม
แม่นบ่
แล้วไป ของเอ่อของนาสิคอนะ
เอาที่มาแล้วน่ะที่เจ็ดหนึ่งเนาะแม่นบ่
บ่ ไอ้สมุด
เนี่ยมันดังดิ
ไอ้ของของไผจดไว้แน่
แม่นอยู่ดังอยู่
ของไผจดไว้แน่เอามา
มันงอเด้
บ่เป็นหยัง
มันงอนบางอย่าง
เอามาเขากล่องนะ
ดังก็บ่ออกซ้ำเลขดัง
อืม
เลขอัน มักแปดหนึ่งนะเรียกหยิบซื้อนักจะได้
มักแปดหนึ่งบ่ค่ะ
สิซื้อนักจะล่างอย่างเดียว
อ๋อมักมักแปดหนึ่ง
ว่าเพิ่นว่าตัวตัวเน้นก็เฉพาะเจ้าของมักอีหลีน่ะก็คือ814ซื้อเลขตัวเดียวเท่านี้
แปดหนึ่งว่างห่างก็ไปถามร้านเขาว่าลักศูนย์อันจักตัวบัวซื้อได้สบายก็ซื้อศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
ซื้อซ้ำ
วงไว้เลยครับแปดหนึ่งเป็นมัก
แต่แม่นสิซื้อก็สิซื้อแต่81แหละตัวหนักแม่นบ่ตัวเน้นมันบ่
ตัวนี้ถ้าจะเป็นนำรถนี่
โอ้นั่น
มักตัวนี้เด้มันมันเข้ากันหลายหลายสูตรเนาะ
อืม
ตัวร่องตัวนี้มันเป็นเลขดังนี่
ครับ
เบิ่งแล้ว
ตัว71เป็นเลขดังเนาะ
เลขดังเตี้ย
แต่ว่าก็จังไดก็มั่นใจว่าเลขล่างก็ยังน่ามีโอกาสติดศูนย์อยู่งวดนี้เนาะ
มันมากที่ได้ตามสูตร
อืม
ออกตัวนี้ก็ได้นี่
ออก70ก็ได้
อืมมันหันมันออกศูนย์เจ็ดเนาะ
ออก80ก็ได้
นี่แหละสิซื้อ
อืม
แต่ว่าสิซื้อไว้เบิ่นล่ะมันซื้อได้ว่าแต่ไป
ครับ
ซื้อว่าได้ก็หาซื้อแต่แปดหนึ่ง
อืม
ลอตเตอรี่บ่มีขายดอก
ลอตเตอรี่มันมีขายแล้วเขาจองไว้แล้ว71มันบ่
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
นี่ได้จังสี่แล้วเรียกก็ได้สรุปบ่รถว่านี่
ไหวเอาส่วนตัวเนาะ
เลยจังสี่ล่ะ
ชอบไปจัดขัดกับพานส่วนตัวเนาะ
อืมจังตัวเนาะเรียก
อืมบ่มักก็บ่ว่ากัน อืมตัวที่ขีดแดงๆไว้นี่ก็คือตัวก็ว่าเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนก็ว่าเพื่อนตัดนั่นละแต่ว่าผู้ใดมักก็ค่อยซื้อไว้แปดหากับหาเก้าเพื่อนว่าเพื่อนว่าเพื่อนตัดนั่นละแต่ว่ากับว่าแม่นว่า อ่ามีบ่มีโอกาสออก อืมถ้าถ้าเจ้าผู้ใดมักก็ค่อย เอาไปลงทุนได้ อันนี้ก็ได้เนาะ
อย่างยันตัวเนาะ
ครับ
บ่ให้หลายคู่
ครับผม
ให้ซ้ำนี่ล่ะ
ตามนี้ถือก็ถือบ่ถือแล้วไป
อะไรก็แล้วไปบ่สิ
เอานี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของพ่อเซียนเงียบครับผม อ่าพ่อเซียนเงียบเนี่ย เน้นล่างนะครับสำหรับกลุ่มเน้นล่างก่อน อ่าสำหรับผู้มักเมื่อยมักวิ่งนะครับผมกาให้วิ่ง 8 ครับผม อ่าล่อง 7 กับ 1 ครับผม อ่า ส่วนจับคู่ล่างให้นี่คือ 70 71 80 81 ครับผม อ่า ส่วนบนเด้อครับ บนพอเส้นเงียบให้วิ่ง 6 ครับผม อ่า เลขจับคู่ตัวเน้นนี่ คือ 69 63 68 อ่า โตกันนี่ คือ 53 85 59 ครับ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นส่วนเลขบนนะครับ ที่พอเส้นเงียบให้มา อ่า ทาง FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผม อ่า แนวทางที่เอามาให้ FC เบิ่งนี่ก็บุญนำโชคก็บ่ได้หมายความว่ามันจะถือ100%เนาะครับผม อ่า ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บุญนำโชคนะครับ กดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้กาเบิร์ดซัมนี่แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ